แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลนิธิแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนิน องค์การบริหารส่วนตำบลโค้งยาง แข่งขัน กีฬา ช่วงเช้าฟุตบอลเปตอง โรงเรียนบ้านโค้งยาง ช่วงบ่ายแข่งขันเรือ วัดตะคองแล้ง ประกวดหนูน้อยนพมาศ กลางคืนมีอิเล็กโทนแสดง ที่วัดมีกระทงจำหน่ายสนับสนุน เงินรางวัล การจัดงานมูลนิธิแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนิน อย่าลืมอย่าพลาดโอกาสอันดีงาม สืบสานประเพณีลอยกระทง ตำบลโค้งยาง ณ วัดตะคองแล้ง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ